กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายกัปตันและเราก็มาอยู่กันในเกม King of Cap Cap Crab Cap Crab วะอ่านไม่ออกว่ะ
คราฟ คราฟ
อ่านไม่ถูก ถูกไม่รู้ครับก็ครับแล้วกัน ปูอะเป็นราชาปูนะฮะเป็นเกมแบบว่า สัตว์ทะเลนะฮะที่อยู่ริมชายหาดนะฮะ กินเหมือนมาประมาณว่ากินไอปลาเล็กกินปลาใหญ่เอ้ยปลาใหญ่กินปลาเล็ก <laughs> นะฮะ เราเลยไปออนไลน์เลยนะจ๊ะไปดูกันเลย อะไรเนี่ยไม่เอาไม่ซื้อไม่มีตังค์ นะ เพลเลยดีกว่า มา เฮ้ยมาแล้วครับ มาแล้วมาพร้อมผมพร้อมดิ นะฮะ คลิกนะฮะคลิกซ้ายก็ได้นะฮะเพื่อที่จะวิ่งนะฮะวิ่งไปตามจุดนั้นนะฮะส่วนนี้ก็คือ อาหารนะฮะที่เรากินเข้าไปแล้วก็จะ มีความสามารถ ในการอัพคะแนนขึ้นมานะครับผมนี่นะ ปูเล็กกินปูใหญ่ <laughs> ปูใหญ่กินปูเล็ก นะฮะแล้วเกิดเรา double click ปุ๊บเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะฮะตึ๊บๆนี่วิ่งเร็วขึ้นแล้วส่วนเกียร์ข้างล่างนี่ก็จะเป็นความเร็วเอ้ยไม่ใช่ stamina นะฮะ ว่าโอ้ยแมงมุมก็มีนี่เรามีซ่อมอาวุธด้วยแต่เราไม่มีอาวุธถือนี่หว่า นี่อะไรอ่ะขอดูหน่อยสิ ได้เงินครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะว่าไอ้นอมว่าอย่ามาใกล้นะเองตัวใหญ่กว่าข้าข้าไม่อยากยุ่งกับเองเท่าไหร่หรอกว่ะ ข้าตัวใหญ่เมื่อไหร่แล้วก็เจอกันไอ้นอมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรไอ้หอยไอ้ปูเสฉวนว่ะเอ้ยเอามันเลย โอ้โหเอาดิครับเอาดิครับครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยกัปตันอเมริกา ไม่ยอมเราไอ้ยอย่าเลยจะกันลังหารเอ้ยไม่ได้ฉันจะเอาชนะแกให้ได้นี่ไงเรียบร้อยฮ่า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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยโล่เอาวะเอาวะเอาลูกปูอะไรงานเหรอครับจะตบให้เลยนี่ ก็มาเลยครับเอามาเลยครับ โล่อะโล่แล้วไงโล่โล่โล่เอามาละกรเอามาโอ้โหกูถูกตัวตีลังกาเลย นี่นี่นี่ นะถ้าเกิดเราตีชนะปุ๊บเลือดเราก็จะเพิ่มมาเหมือนเดิมนะครับ ลุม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  ไปไป สวยสวยนั่นแหละโบ๊ะโบ๊ะให้โบ๊ะให้เน่ เนี่ยกระดองแตกเลยไงล่ะอุ้ยอะไรหล่นมาอุ้ยอุ้ยกล่องโบ๊ะโบ๊ะสมัชอุ้ยได้โล่ครับ สวยสวยครับสวย click on the lock quest ล็อกทำไมวะ แตกแล้ว อุ้ยเจอคนเจอคนเอาดิครับเอามาดิครับ เอาดิหนีไปหนีไปอย่าหนีดิอย่าหนีดิเฮ้ยเฮ้ย no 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 เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วจะกำไป <laughs> อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเอ้ยเอาตัวตัวว่ะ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 มาดิ มาดิตีหัวแตกมา มาดิมาดิก็มาดิครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว กูหนีกูหนีกูหนี เหนื่อยจังวะ เอ้ยว่าไงวะไอ้ปูนาเว้ย ไม่สีแกเหมือนโดนต้มแล้ววะ กิน ลูกปูอ่ะปูเสฉวน ขอให้คูณ3นะฮะ น่าจะหนัก ได้คะแนน29เองเหรอ ตัวนี้ป่ะมาเลยครับก็มาโอ้โห ไงล่ะโหดไหมล่ะตบทีหงายท้องเลย สวยครับ เดี๋ยวเราไปหาตัวอื่นดีกว่านะฮะตัวที่เป็นคนนี่แหละเฮ้ยคนว่ะเฮ้ยเอาเลยก็มาเลยครับไปไหนแล้วไปไหนแล้วมานี่เด้ ไปไหนแล้วมาแน่มาแน่มาแน่ สวยสวย แมงมุมแมงมุม มาดิครับมาดิไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว อะไรได้อะไร เฮ้ยมีดโอ้ตีหัวแตกโอ้โห โอ้ย เฮ้ยเชี่ยราชาดีหว่า โอ้โหมันจะโหดเกินไปแล้ว ไปกดใครมาวะน่ะ กังนะกังนะใช่กังน่าจะกังนะ โอ้โห ไหนไหนขอดูก่อนนะ มีคนไหม ซ่อมด้วยซ่อมด้วยอาวุธซ่อมด้วยนะบอกให้นะ บอกให้นะซ่อมได้ด้วยนะ เอ้ยโอ้โหปูกล้ามโต ไม่มีคนเลยล่ะ ตีหัวแตกตีหัวแตกตีกระดองแตกเลยนี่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 มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้โหโอ้โห ไงล่ะไงล่ะตีตีตีโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอุ้ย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 ถีบถีบ ถีบถีบ เป็นไงเป็นไง โอ้โหมันตบเราตบมันตบเรามันตบเราเราก็โบ๊ะคืนเราต้องโบ๊ะคืนอุ้ย ไงล่ะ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 ถึงกับอึ้งถึงกับอึ้งเฮ้ ไม่ได้แดกพี่หรอกไอ้สอง นี่ โอ้ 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 โอ้โห ตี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 ไปไหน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 หรอ ไปไหนหรอฮะ ไปไหนแน่ เออ นี่ภาษาเลยภาษาดอกจัน ได้รางวัลด้วยครับ ตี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 โอ้ อะไรวะ แม่งเอ้ย เราเพิ่งยอมแพ้เว้ย เราไม่ยอมเว้ย ไอ้ปูโอเมกาเมกาไอ้ปูคนไทยเว้ยปูม่วงก็แต่ว่า สวัสดีครับเพศลมเพศนะ เป็นไงล่ะลมเพศปะล่ะ อุ้ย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 อันนี้เหรียญเงินเหรียญเงินเหรอเหรียญเงินเหรียญเงินเหรอมาเลยครับ ไอ้กูโดนลุมอ่ะ อุ้ยอุ้ยเร็ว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 ว้าว้า อุ้ยอุ้ยโดนซ้ำสอง ไหน ไอ้มาเน่ว่าไอ้นม เจอกันหน่อยว่ะ this love this เหรอ love ชอบสิ่งนี้ใช่ไหมมาโอ้เอ้ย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  ไปไหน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 นี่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  มาโบ๊ะมาโบ๊ะหัวเหรอมาโบ๊ะหัวโบ๊ะอะไรโบ๊ะอะไร นี่ อย่าไปหยองกับสิ่งนี้เอ้ยเอ้ยบอกไงวะ มาโอเอาอะไรมาตีหัวพี่น้อง น้องไปเรียนมาใหม่น้องต้องมี skill ในการเอ้ยอย่าหนีได้มาโทรไว้ โอ้โถเอ้ยโถเอ้ยไปไหนแล้วฮะ แองเอ้ย มันวิ่งเร็วเกินไป ไป จะตามไปทุกที่ จะตามไปทุกที่ ว้า จะตามทุกที่ตามทุกที่นี่นี่ตายกันเลย อ้าวเราตายเหรอ เมื่อกี้แกต้องเอ้ยเดี๋ยว มาถึงมาเจอของใหญ่เลยเหรอ เมื่อกี้แค่ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมนี่ของจริงบอกเลยของจริง ของจริงเลย โอ้ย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 เดี๋ยวดิ ไหน เอ้ยเอาเปล่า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  เอาเปล่า เอาเปล่าคนละทีมา ตัวเท่ากันว่ะ อ้าว เมื่อกี้แค่ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมนี่ของจริงบอกเลยของจริง ไอ้บ้า ไม่เล่นแล้ว